ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพ สวัสดีกับทุกๆคนครับ วันนี้นะครับ ผมมีเมนูไอศครีมสูตรโบราณครับ วิธีการทำขั้นตอนต่างๆ ไม่ได้ยุ่งยากเลย ไม่ต้องมีที่ทำไอศครีม อะไรเลยครับผมผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างและขั้นตอนวิธีการทำมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับผม สิ่งที่เราจะต้องเตรียมทำในสูตรนี้นะครับผมก็คือกะทิครับผมกะทิจะเป็นกะทิสดกะทิกล่องแล้วแต่ครับแต่ผมจะเน้นเป็นกะทิสดเพราะว่ามันจะหอมมากเลยครับ ห้ากะทินะครับจะใช้ห้าร้อยมิลลิลิตรครับผมก็ประมาณถุงหนึ่งถุงละสี่สิบบาทครึ่งโลครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวแต่ถ้าเราทำสูตรนี้แนะนำให้เป็นทรายขาวเพราะว่าสีมันจะขาวน่าทานมากครับน้ำตาลทรายเราจะใช้สองร้อยกรัมครับ แล้วต่อมาครับผม แป้งข้าวโพดครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ สีเหลืองๆแป้งข้าวโพดครับแป้งข้าวโพดก็จะใช้สองช้อนชาครับ แป้งข้าวโพดใช้สองช้อนชาครับ และส่วนเกลือเราก็ใช้แค่ ปลายช้อนครับนิดนึงเพิ่มรสชาติ ให้ ไอติมของเราเข้มข้นขึ้นครับแล้วก็มีที่ผสม แล้วก็ช้อนโคนครับที่เราจะเอากะทิมาใส่ในนี้แล้วก็มีเตาไฟฟ้าหรือเพื่อนจะใช้ใช้เตาแก๊สก็ได้แต่พอดีผมทำตัวอย่างก็เลยใช้เตาไฟฟ้าให้เพื่อนๆดูครับ แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จเราก็จะใส่กระบอกนี้ครับเราต้องมีกระบอกที่มีฝาปิด ครับอันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์และก็ ส่วนผสมต่างๆในการทำสูตรนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกครับเราก็เอาหม้อครับตั้งไฟครับ แล้วก็เปิดไฟเลย เราก็ใส่กะทิไปเลยครับห้าร้อยมิลลิกรัมครับ ระหว่างที่เรา ทำนะครับให้เราเอา แป้งข้าวโพดครับใส่สองช้อนชาครับมาครับเราก็ตักน้ำกะทิที่เราทำนะครับใส่ครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้ครับ แล้วพักทิ้งไว้ครับ เสร็จแล้วครับ ใส่น้ำตาลทรายครับผม สองร้อยกรัมครับอันนี้หวานกำลังพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนชอบหวานน้อยก็ลดจำนวนได้นะครับ ครับแล้วก็คนไปครับ แล้วเราก็ใส่เกลือครับแค่ปลายช้อนครับ เราก็คนไปครับ จนน้ำตาลเกลือแล้วก็กะทิเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันครับสังเกตตอนที่เราคนครับ พอได้สักระยะหนึ่งครับผมเราก็ใส่ แป้งข้าวโพดที่เรา ได้ ผสมไว้ตอนแรกครับกับน้ำกะทิ เราก็เทไปเลย นะครับเราก็คนให้มันเข้ากันอีกทีครับ พอคนจนเดือดครับเราก็ปิดไฟแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็ใส่กระบอกแช่ ในตู้เย็นได้เลยครับ ผมหลังจากที่เย็นแล้วเราก็เทใส่กระบอกเนี่ยครับผมแล้วก็ปิดฝาเราก็นำไปแช่ในตู้เย็นเลยครับผม ครับแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนครับผม ครับผมหลังจากที่เราทิ้งไว้หนึ่งคืนครับเราก็เอาออกมาครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้คือจะแข็งเสร็จแล้วก็ทำการ ที่จะเอา ไอติมของเรานะครับไปปั่นในโถปั่นครับเราก็ต้องทำให้มันแหลกก่อนครับผม ใช้มีดหรืออะไรก็ได้ครับที่ช่วยเขาครับ เพื่อเราจะเอาไปปั่นอีกทีหนึ่ง ปั่นเพื่อให้มันเนื้อเนียนนะ น้ำตาลก็มีส่วนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจะให้เนื้อมันขาวครับเราต้องเลือกน้ำตาลของมิตรผลครับ ที่ผมใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยจะ ขาวสวย ช่วยเขาหน่อยครับ ก็เอาไอศครีมที่เรา ได้ เอาแช่ไว้เมื่อคืนออกมาแล้วก็ทำการ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆครับเพื่อจะเอาไปใส่ในโถปั่น ผมชิมแล้วล่ะเออหอมหวานเลยครับ เราก็ปั่นกันเลยครับผมเราจะทยอยปั่นครับ เราก็ปิดฝา ปั่นเลยครับผม ครับปั่นจนเนื้อเนียนแบบนี้เลยครับ เราก็ เอาใส่กระบอกแล้วก็ไปแช่เย็นอีกหนึ่งคืนครับเราก็เอามาทานกินได้เลยครับ จากนั้นครับเราก็นำที่ปั่นเนี่ยครับจนเนื้อเนียนละเอียดใส่ในกระบอกอีกทีครับ โอ้เนื้อเนียนแล้วครับเราก็เทใส่กระบอกกันเลย แล้วก็นำเข้าตู้เย็นอีกหนึ่งคืนครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไอติมของเราครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนที่เอาไว้ ทิ้งไว้ใจเย็นอีกหนึ่งคืนครับเนื้อออกมาแล้วเนื้อจะเนียนขนาดไหนครับผม ครับผมหลังจากที่เราปั่นไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เข้าตู้เย็นครับเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับก็เอาออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อก็จะเนียนครับผม เนื้อก็จะเนียนครับ เนี่ยตักมา ได้เลยครับ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยครับผม นี่ใช้ที่ตักไอศครีมครับเพื่อความสวยงาม ทีนี้ผมใส่ ขนุนไปด้วยหลังจากที่เราปั่นเสร็จเราก็เอาขนุนขนุนฉีกๆไปครับ นั่นนี่ครับ แล้วเราก็ตกแต่ง ไอติมของเราได้ครับเราก็ใส่เฉาก๊วย ใส่ถั่วแดงบดครับคือเราสามารถใส่ ลูกชิดหรือว่าอะไรต่างๆได้หมดเลยลูกชิด ลูกเกด นี่เป็นถั่วแดงบดครับ ถั่วแดงต้มบด เราก็โรยด้วยนมครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไอศครีมสูตรโบราณกะทิสดครับผมนี่ครับ น่าทานนะครับผมเพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไอติมสูตรโบราณที่ทำจากกะทิครับเราก็ใส่เครื่องอ พวกเฉาก๊วยพวกถั่วแดงถั่วเขียวหรือลูกชิดต่างๆก็ได้หมดครับแล้วก็โรยด้วยนมข้นครับก็เป็นอีกเมนูนึงครับกะทินั้นมีประโยชน์ครับแต่เราก็ใส่ส่วนผสมคือน้ำตาลให้น้อยลงหน่อยก็สำหรับคนที่รักสุขภาพแต่ถ้าเกิดนะครับทำให้ เด็กหรือลูกของเราทานครับก็ใส่น้ำตาลให้พอหวานหน่อยเขาจะได้ ชอบในไอติมรสชาติของเราครับนี่ก็เป็นไอติมที่สามารถทำง่ายๆสบายๆได้ที่บ้านครับผม ผมชิมก่อนครับ อืม เหมือนกับที่เราซื้อกินทั่วๆไปเลยครับอร่อยเหมือนกัน อืม ลองเอาไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ